วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ดอกเตอร์อดุลย์ พรหมแสง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต หนึ่ง ได้มอบหมายให้ นายอัมพร ชัยอาวุธ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต หนึ่ง เป็นประธานการประชุมหารือแนวทางการจัดสอบ O-NET ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมบุหงาตันหยง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต หนึ่ง โดยมีนางสาวซารินดา เบนวาฮับ ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา นางสาวนิรชา สามะแอ นางสาวนุริศา ศรีเกษม ศึกษานิเทศก์ ผู้รับผิดชอบงาน ประธานศูนย์เครือข่ายสถานศึกษา จำนวน สิบสาม ศูนย์ ผู้บริหารสถานศึกษา จำนวน แปด โรงเรียน เข้าร่วมประชุม ซึ่งการประชุมในครั้งนี้เป็นการหารือแนวทางการจัดสนามสอบ รวมถึงการเสนอรายชื่อคณะกรรมการ O-NET ระดับสนามสอบ เพื่อให้การดำเนินการสอบเป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีประสิทธิภาพ และยุติธรรม นอกจากนี้ยังมุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพการจัดการสอบ O-NET ให้สามารถสะท้อนความสามารถของการศึกษาของนักเรียนในพื้นที่ได้อย่างแท้จริง